เจริญพรท่านนายอำเภอแก่งคอย ท่านมนตรีปิดา
หลานน้อยไม่หันมาทางนี้เลย
ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนหมู่บ้านท่าน ผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อกำนันแล้วก็พ่อสารวัตรกำนัน พร้อมด้วยพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบต ทุกท่านวันนี้พวกเราท่านทั้งหลายได้ได้มาร่วมบุญกันที่วัดป่ามหาวีรวงศ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านนายอำเภอพร้อมด้วยแม่บ้านนะ ได้ให้เกียรติมาร่วมมาร่วมงานด้วย ซึ่งวันนี้ ข้าวสารที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ ผู้นำชุมชนได้มาแจก แจกผู้ยากไร้ผู้ยากจนชาวพี่น้องชาวตำบลชะอมของพวกเราทั้งสิบเอ็ดหมู่ ให้อาตมาให้ ผู้นำชุมชนได้ไปคัดเลือกมาหมู่ละสิบท่าน ได้มารับข้าวสารในวันนี้แล้วก็มีน้ำมันพืช ซึ่งข้าวสาร ข้าวสารที่ญาติโยมรับไปวันนี้เป็น ข้าวสารหลวงพ่อสมเด็จนะข้าวสารประทานจาก ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ของหลวงพ่อสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะได้โปรดโปรด โปรดประทานข้าวสารมาหนึ่งร้อยที่จริงท่านให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบถุงนะแต่อาตมาก็ให้แจก ลูกศิษย์ด้วยแจก
ได้แล้วได้แล้ว
ญาติโยมชาวพี่น้องชาวตำบลชะอมของพวกเราโดยทั้งทุกหมู่ทั้งสิบเอ็ดหมู่ แล้วก็น้ำมันพืชนี้ท่านได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสารวัตร สารวัตร สุกิจเพชรนินนะสารวัตรสุกิจเพชรนินก็ให้ ถวายน้ำมันพืชมาให้อาตมาแจก หนึ่งร้อยสิบขวดเหมือนกัน เป็นน้ำมันพืช นี่เหลือจากนี้แล้ว ก็หวังว่าญาติโยมที่มาวันนี้คงได้อิ่มบุญอิ่มท้องแล้วก็ที่สำคัญก็อิ่มใจมีกำลังใจที่พวกเราจะได้ไปทำความดีให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชุมชนและประเทศชาติ พวกเราต้องเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล สังคมชุมชนด้วยกันสังคมพวกเราต้องอุดมด้วยปัญญานะ มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระไตรรัตน์เป็นเป็นฉัตรกั้งเป็นที่พึ่งที่ระลึก นอกนั้น พวก สุรากัญชายาบ้ายาเมายาเสพติดที่ให้โทษทั้งหลายพวกเราให้เป็นหูเป็นตาด้วยกัน นะเพราะว่าทุกวันนี้มันเยอะ ก็เป็นให้เป็นพลเมืองที่ดีเราจะอาศัย ฝ่ายปกครองเราจะอาศัยตำรวจเนี่ยไม่ทั่วถึงหรอกนะเพราะฉะนั้นพวกเราก็สังคมชุมชนนี่แหละต้องช่วยกัน อาตมา ก็ถ่ายทอดจากหลวงพ่อสมเด็จว่า เราเป็นวัดที่อยู่ในท่ามกลางชุมชนนี้ก็ สอนให้สติให้ปัญญานะดีกว่าดีกว่าให้วัตถุ วัตถุมงคลเนี่ยเป็นของเสริมความดี ดีชั่วก็อยู่ที่ตัวเจ้าของทำเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ อ่าอยู่ที่ตัวของพวกเรานะ อ่าให้มีให้สำเนียกสำนึกแล้วก็ อ่านำไป อ่าเรียกว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อยอดนะต่อยอดให้สังคมชุมชน ได้อนุเคราะห์ส่งเสริมกัน ด้วยข้าวสารนี่แหละ เพิ่มเพิ่มชีวิตนะเพิ่มชีวิตเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นอยู่เพิ่มชีวิตเพิ่มความเป็นอยู่ให้สังคมชุมชน ถือว่า ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้ทุกท่านได้ไปต่อยอดความดีนะ ต่อยอดความดี สาธุสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่าน แต่วันนี้ก็วันคล้ายวันทำบุญดิถีมงคลสมัยของอาตมาที่ ดังที่ท่านพิธีกรได้ประกาศ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการเสริมบุญ นะเสริมบุญสร้างบารมี เสริมบุญญาบารมีเพิ่มพูนบุญญาราศีให้เพิ่มเพิ่มพูนพอกพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปให้สังคมชุมชนเราอุดมสังคมชุมชนอุดมด้วยปัญญา อันนี้คือความปรารถนาสูงสุดนอกนั้นไม่ได้หวังปรารถนาว่า ญาติโยมทุกท่านจะเข้าวัดทำบุญมาปฏิบัติธรรมอะไร มันแล้วแต่บริบททุกคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นพวกเราให้ทำภาระหน้าที่ของพวกเราให้สมบูรณ์ เมื่อเราทำภาระหน้าที่สมบูรณ์ไม่แก่งแย่งชิงดีไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ช่อฉนกลโกงอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้านั่นแหละ ถ้าเรามีศีลห้า นะกฎหมายไม่ต้องมีก็ได้ กฎไม่ต้องไปทำประกันนะไม่ต้องไปทำประกันที่ธนาคารไหนเพราะว่า กรมธรรม์นี้ไม่ได้เสียตังค์ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือประกันชีวิตห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าสัตว์เบียดเบียน อาฆาตพยาบาทกันให้อภัยกันนี่ประกันชีวิตนะประกันต่อมาประกันอะไรทรัพย์สินประกันทรัพย์สิน ไม่ลักขโมยกันนะประกันครอบครัว นะไม่ ประพฤติผิดนอกลู่นอกทางนอกบ้าน นะแล้วก็ข้อที่สี่ประกันสังคม ประกันไม่พูดโกหกหลอกลวง พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนี่นะ อันนี้ประกันสังคมแล้วก็ประกันข้อสุดท้ายคือ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเป็นประกันสติปัญญา เหตุนั้นให้พวกเรานำธรรมะของพระพุทธเจ้าแค่นี้แหละไปประพฤติปฏิบัตินะตื่นเช้ามาให้นึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณงามความดีแม้กระทั่ง เราลึกถึง บิดามารดาก็เป็นมงคลสูงสุดแล้วแหละนั่นแหละอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดทั้งที่ท่านที่ได้ยินหรือท่านที่ไม่ได้ยินก็ดีก็ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาอันดีงามของทุกท่านที่ได้ วัดป่ามหาวีรวงศ์พร้อมด้วยอำเภอแก่งคอยพร้อมด้วยคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อสาธิตบุญประเสริฐคุณพ่อสารวัตรกำนันทวีจันลานี่นะช่วยอุปถัมภ์บำรุงอาตมามาโดยตลอดเลยไม่ไม่เคยขาดเลย นะต่อไปก็จะเป็น คิดว่านะโครงการต่อไปจะแจกโลงศพ นะในตำบลชะอม นะถ้าใครเสียชีวิตลงเนี่ย ให้มาให้มาลงเอาใบมรณบัตรมามาเบิกโลงศพได้ที่นี่ให้เป็นโลงศพฟรี อาตมาปรึกษากับพ่อสารวัตรแล้วพ่อสารวัตรต้องไปหาเจ้าภาพก่อน ได้บุญต่อยอดก็จะเป็นเจ้าภาพโลงศพติดต่อพ่อสารวัตรกำนันได้ นะ เบื้องต้นอยากให้ตำบลชะอมก่อนนะใครตายให้มารับ ใครตายให้ญาติมารับ โลงศพที่นี่ก่อนอันนี้สงเคราะห์สังคมชุมชนไปเล็กน้อยนิดหน่อย แล้วคนคนเขาไอ้เขาไม่ยังไม่อยากได้เขาอยากได้สวยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่
นี่นี่โยมนี่เขาก็เอาแล้วหนึ่งโล
อ๋อโบรณาไว้หนึ่งโลงนะสาธุ น่าจะลงละสองพันประมาณเนี้ยแต่อาตมาคิดไว้เป็นโครงการเฉยๆนะคิดเล่นๆกับ พ่อสารวัตรกำนันทวีจันลาเบื้องต้นเนี่ยเอาในตำบลชะอมเราก็แต่ถ้ามีเจ้าภาพเยอะเราก็จะขยายไปตำบลท่ามะปางบ้างตำบลเขาเพิ่มบ้านนาบ้าง นะอันนี้คิดไว้เฉยๆคือ คือที่แน่ๆเน้นๆก็คือว่าแจกที่ชุมชนเราก่อนนะที่อื่นเรายังยังเรายังไม่ให้เราให้ที่ชุมชนเราก่อนแล้วก็คนที่ ยากจนยากไร้ก็มาเอาก่อนแต่คนที่เขามีอยู่เขาไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขา เราคิดว่าอย่างนั้นก็คงคงคิดว่าคงจะได้ต่อยอดทำต่อไป
มาให้บอสอีกห้า มาให้บอสอีกห้า
ให้ประกาศให้เลยนะ
วิสาหกิจก็ให้
อ๋อวิสาหกิจชุมชนน่าจะแจ้งบนโบสถ์เมื่อกี้จะได้ประกาศ วิสาหกิจชุมชนให้ บูรณะตู้สายตรวจตำบลนะอีกห้าหมื่นบาทนะสาธุด้วยกันหน่อยสา
สาธุก็เท่ากับเมื่อกี้นี่เก้าเก้าแสนเนาะ
ธุ เป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่าเป็นหนึ่งแสนเท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นกับแสนสี่
ฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะ
ใช่ค่ะแสนสี่หมื่น
สาธุสาธุ
ให้เป็นแสนทีแรกเป็น
ทำ
ถ้าเกิดงานคอนเสิร์ตเนี่ยตำรวจไม่ดูแลก็จะไม่ให้
<laughs>
หมอลำเรียนที่ห้าเลย